โอเค เรามาเริ่มเรียนกันใหม่นะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่ะมาพูดถึงครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปก่อน ครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปก่อน ในสัปดาห์โน้นเราเรียนเรื่องอะไรไป เราเรียนเรื่อง is am are ไปใช่ปะ is am are ไป is am are อย่างเช่นอะไร เช่น He is a teacher. He is a teacher. เขาคือครู เขาคือครูใช่ปะหรือถ้าเกิดจะถามว่าเขาเป็นครูใช่ไหม เราก็ย้ายเอา is มาไว้ข้างหน้าใช่ไหม ก็เป็น Is he a teacher? Is he a teacher? แล้วก็ใส่เป็นเครื่องหมายคำถาม ใช่ปะเออทีนี้เราเรียนเรื่องนี้ไปแล้ว ทีนี้สัปดาห์ที่แล้วเราก็มาเรียนอีก เรียนเพิ่มเติมอีก เพื่อบ่งบอกเพื่อเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น อ่ะ เราเรียนเรื่องอะไรไป เรื่อง present simple present simple พูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรา เช่น I always get up at 7 o'clock, at 7 o'clock. I always get up at 7 o'clock. ฉันตื่นนอนตอน7 โมงเช้า ฉันตื่นนอนตอน7 โมงเช้าบ่อยๆ ซึ่งเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร present simple ใช้กริยาช่องไหน ใช้กริยาช่องที่หนึ่งใช่ป่ะ เราเรียนไปด้วยว่ากริยาเนี่ยมีสามช่อง กริยามีสามช่อง มีช่องหนึ่ง ช่องสองช่องสามอ่ะ เช่นคำว่าอะไรคำว่า get get ก็เป็นอะไร get ช่องหนึ่ง get ช่องสองก็เป็น got ช่องสามก็เป็นอะไร gotten gotten ถูกต้อง ทีนี้เรื่องเนี้ยเกี่ยวกับเราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่อง present simple เรื่อง he is a teacher ก็เป็น present simple เราเรียนไปแล้วนะ แล้วเราก็มาเรียนอีกเพื่อเก็งข้อสอบ เรื่องที่สองคือเรื่องอะไร เรื่องนี้เรื่อง past simple past simple past simple อ่ะที่เราเรียนไปเรื่องอะไรนี่ เรื่อง was were ใช่ไหม were got been ยกตัวอย่างเช่นอะไร I always get up at 7 o'clock แต่วันนี้มันพิเศษใช่ปะแต่มันพิเศษขึ้น ไม่ใช่วันนี้ แต่เมื่อวานมันพิเศษ เมื่อวานตื่นนอนตั้งแต่6โมงเช้าใช่ไหม เราต้องการบอกเรื่องราวที่เจาะจงเวลา เราก็พูดว่าอะไร I got up at 6 o'clock yesterday, yesterday. I got up at 6 o'clock yesterday ใช้กริยาช่องที่สองมาใน past simple เพื่อบ่งบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในอดีต เกิดขึ้นมาแล้วใช่ป่ะ มา ต่อมาที่เรามาเก็งข้อสอบอีก เรามาเก็งเรื่องไหนอีก เรามาเก็งข้อสอบกันในเรื่อง present perfect present perfect นี่ present perfect วงไว้ วงที่ 15 เกี่ยวกับอะไร present perfect ใช่ป่ะ present perfect เรื่องนี้ เกี่ยวกับสองอย่างคือ หนึ่ง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต เรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องที่เกิดในอดีต ในอดีต และดำเนินมาถึงตอนนี้ ถึงตอนนี้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนตอมอะไม่ได้อยู่บ้านเชี่ยน ถูกไหม เมื่อก่อนตอมไม่ได้อยู่บ้านเชี่ยน แต่ตอนนี้ตอมย้ายมาอยู่บ้านเชี่ยน และยังคงอยู่บ้านเชี่ยน แล้วก็คิดว่าจะอยู่บ้านเชี่ยนต่อไป เราก็พูดว่าไง เราก็พูดว่า I have been I have been บ้านเชี่ยน I have been บ้านเชี่ยน I have been บ้านเชี่ยน ฉันอยู่ที่บ้านเชี่ยน ก็คืออยู่มาตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ และอนาคตก็อาจจะอยู่ต่อ เพราะฉะนั้นบ่งบอกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตแบบไม่เจาะจงเวลา หรืออีกแบบหนึ่งก็คือแบบเจาะจงระบุเวลา ณ ช่วงช่วงใดช่วงช่วงหนึ่ง เช่น ตอมเคยอยู่ที่บ่อลูกรังมา 3 ปี ใช่ปะ เราก็พูดได้ว่า I have been สมมติว่าบ่อลูกรัง I have been บ่อลูกรัง for 5 year ฉันอยู่ที่บ่อลูกรังมาแล้ว 5 ปี ก็คือเรื่องนี้เคยอยู่นะช่วงหนึ่ง 5 ปี แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว เป็นแค่อดีตที่เราเล่าถึงเท่านั้น อันนี้เราเรียกว่าใช้ present perfect tense อันนี้เรียนไป 3 tense แล้วนะ แล้วก็มีอีก tense หนึ่งที่เราเรียนใช่ปะคือเรื่อง future tense future tense คือยังไง คือพูดถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมใช้อะไร ใช้ will หรือใช้ shall หรือใช้ shall เช่น I will go to BKK เออ BKK คือกรุงเทพ เป็นชื่อย่อเวลาเครื่องบินขึ้น I will go to BKK หรือแปลว่าฉันจะไปกรุงเทพนะ หรือพูดอีกแบบว่า I shall go to BKK ก็ได้ แปลว่าฉันจะไปกรุงเทพ เราพูดถึงเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราคิดไว้ใช่ไหม ทีนี้ ตอนนั้นอะเราเลือกเรียน สัปดาห์ที่แล้วเราเลือกเรียนไปทั้งหมด 4 tense คือ 1. Present simple เรื่องราวทั่วไปในปัจจุบัน 2. Past simple เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตแบบเจาะจงเวลา 3. Present perfect เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบัน และจะดำเนินต่อไปอนาคต 4. Future tense คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่เรื่องราวที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ทีนี้เราเรียนข้ามไปข้ามมา เพราะเราจะเก็งข้อสอบ แต่ว่าเราสอบเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกลับมาเรียนตามสารบัญของเขาตามหนังสือของเขาเนาะเพื่อจะให้ความเข้าใจได้ง่ายขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทที่ 3 บทที่ 3 บทที่ 3 นี้เรื่องอะไร เรื่อง present continuous present continuous เป็นเนื้อหาของภาษาอังกฤษม.4 เป็นเนื้อหาของภาษาอังกฤษม.4 เป็น tense ที่บ่งบอกว่ากำลังทำจุดจุดอยู่ตอนนี้ เป็น tense ที่ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราจะใช้ tense นี้ในการบ่งบอกในการเล่าเรื่องราว อ่ะเราไปดูกัน มาที่หน้านี้เรามาลองดูกัน หน้าที่ 16 หน้าที่ 16 เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าหัวข้อว่า I am doing I am doing do do คำนี้แปลว่าทำ do คำนี้แปลว่าทำอ่ะ ทีนี้รูปโครงสร้างของประโยคเดี๋ยวมันง่ายมากเลย คือ ประธาน บวก is, am, are แล้วก็บวกกริยาช่องหนึ่งที่แล้วก็เติม ing เข้าไป มันก็จะบ่งบอกว่าอะไร มันก็จะบ่งบอกว่าประธานกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ ประธานคนนั้นน่ะ ประธานประโยคอะกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ เช่นอะไร เช่นผู้หญิงคนนี้กำลังกินอยู่ใช่ป่ะ ผู้หญิงคนนี้กำลังกินอยู่ ผู้หญิงคนนี้ประธานคือ she ใช่ไหม ก็กลายเป็น she is eating. She is eating. หล่อนกำลังกิน หล่อนกำลังกิน ถ้าเกิดจะบอกว่าไม่ล่ะ ถ้าเกิดไม่ล่ะ ไม่ก็ง่ายมาก ก็เอา not not ใส่ไปหลังกริยาช่วยหลังคำว่า is ก็กลายแปลว่าหล่อนไม่ได้ทำสิ่งนั้นใช่ป่ะ อย่างเช่น she is eating หล่อนกำลังกิน She is not reading หล่อนไม่ได้กำลังอ่านหนังสืออยู่นะ เห็นไหมบ่งบอกว่าณช่วงนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ หรือเขาไม่ได้ทำอะไรอยู่ ใช่ป่ะ อย่างประโยคนี้ เขาบอกว่าคนสามคนที่กำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมวิ่งอยู่นะ ไม่ได้เดิน ไม่ได้เดินอยู่ ก็พูดว่าไง ก็พูดว่า They are running. They are running. พวกเขากำลังวิ่ง They are not walking. พวกเขาไม่ได้กำลังเดิน พวกเขาไม่ได้กำลังเดิน ง่ายๆ เพราะฉะนั้นนี่คือโครงสร้างของประโยค นี่คือโครงสร้างของประโยคคือ ประธานของประโยค นี่ พวกนี้เราเรียกว่าประธานของประโยค I, we, they, you, he, she, it เราเรียกประธานของประโยค แล้วก็ตามด้วยกริยาช่วย เช่น I am, he is, we are ใช่ป่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ทำสิ่งนั้น เราก็ใส่ not ไปท้ายประโยค แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องหนึ่ง แล้วเติม ing ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่นี้ ข้อที่ขีดถูก I am working. I am working. Work แปลว่าทำงาน I am working. ฉันกำลังทำงานอยู่ I am not watching TV. Watch แปลว่าดู ฉันกำลังทำงานอยู่นะ ฉันกำลังทำงานอยู่นะ ฉันไม่ได้กำลังดูทีวีอยู่ หรือข้อนี้ Maria is reading a newspaper. Maria is reading a newspaper. มาเรียกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ใช่ป่ะ ข้อนี้ She is not eating. She is not eating. หล่อนไม่ได้กำลังกินอยู่ หล่อนไม่ได้กำลังกินอยู่ สามารถเขียนตัวย่อแบบนี้ก็ได้ หรือเขียนตัวเต็มแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ประโยคนี้ ประโยคที่สี่ The bus is coming. The bus is coming. คำว่า come คำว่า come แปลว่า มา The bus is coming. รถบัสกำลังมา เอ๊ะ แต่คำถามคือ ไอ้ come ที่เราเคยเรียนไปเนี่ย ช่องหนึ่งคือ come came come ช่องหนึ่งช่องสาม come come came come และทำไมเวลาใส่ ing มันถึงเขียนไม่เหมือนกันล่ะ เหตุผลเพราะถ้าเกิดเรามาดูกริยาเวลาใส่ ing ถ้าท้ายสุดเป็นสระ เราจะตัดสระออกแล้วใส่ ing แทน ทำให้อะไร ทำให้คำว่า come คำว่า come คำนี้ กลายเป็น coming ตัด e ออก กลายเป็น coming นะ แปลว่ามาเหมือนเดิม หรือคล้ายๆกับคำนี้เห็นป่ะ have ที่แปลว่ากินอะที่เราเคยเรียนแปลว่ากิน คำเดิมคือ have H A V E have พอใส่ ing ก็แปลเป็น having. We are having dinner. พวกเรากำลังกินอาหารเย็น พวกเรากำลังกินอาหารเย็น หรือลองมาดูข้อสุดท้ายเลย The children are doing their homework. Do do แปลว่าทำ homework แปลว่าการบ้าน ทีนี้ อ้าว เมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดคำท้ายเป็นสระให้ตัดทิ้งไม่ใช่เหรอ แล้วก็ใส่ ing อย่างกรณีของ do เนี่ย เราตัดทิ้งไม่ได้นะ ทำไมตัดทิ้งไม่ได้ เพราะ do มันมีแค่ตัว d กับตัว o ถ้าตัดตัว o ทิ้ง ถ้าเกิดตัดตัว o ทิ้ง แล้วมันจะอ่านยังไงล่ะ มันอ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นคำสั้นๆ คำสั้นที่มีสระอยู่อย่างนี้ ให้เราใส่ ing ไปเลย ให้เราใส่ ing ท้ายกริยาไปเลย แล้วอ่านแยกออกเป็นสองอันคือ do แล้วก็อ่านว่า ing ก็กลายเป็น doing ที่แปลว่าทำ The children are doing their homework. เด็กๆกำลังทำการบ้านของพวกเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปนะ สรุปก็คือ present continuous ใช้เกี่ยวกับอะไร ใช้เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้คำว่า now แปลว่าตอนนี้ เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ ณตอนนี้เลย ณตอนนี้เท่านั้นด้วย เช่นตัวอย่างข้อหนึ่งคืออะไร Please be quiet. Quiet แปลว่าเงียบ กรุณาเงียบ I am working. I am working. ฉันกำลังทำงานอยู่ เออ เพราะฉะนั้น I am working ประโยคนี้เท่ากับ I am working now เพราะ now แปลว่าตอนนี้ใช่ปะเออตอนนี้ I am working ก็ได้ หรือ I am working now ก็ได้เหมือนกัน ข้อที่สองเขาบอกว่าอะไร Look ดูนั่นสิ There is Sarah. There is Sarah. นั่นคือซาร่านี่ She is wearing a brown coat. She is wearing a brown coat. หล่อนกำลังใส่เสื้อโค้ทสีน้ำตาลอยู่ Brown แปลว่าน้ำตาลใช่ป่ะ โค้ทแปลว่าเสื้อโค้ท เพราะฉะนั้นหล่อนกำลังใส่เสื้อโค้ทสีน้ำตาลอยู่ใช่ป่ะ เออ อ่ะ มาลองดูข้างล่างนี่เห็นไหมนี่มีกฎให้ ดอกจัน เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าอย่างเช่นข้อหนึ่งสระที่ ถ้าคำกริยาคำช่องที่หนึ่งสระลงท้ายคำลงท้ายด้วยเสียงสระเช่นคำว่า come ที่แปลว่ามา ลงท้ายด้วยตัว e ที่เป็นสระ สระมีอะไร สระมี a e i o u ถ้าคำคำนั้นลงท้ายด้วยสระ ให้ตัดสระทิ้งแล้วใส่ ing จาก come ก็กลายเป็น coming write ที่แปลว่าเขียนก็กลายเป็น writing dance ที่แปลว่าเต้นก็กลายเป็น dancing แต่ถ้าเกิดคำกริยาคำนั้น แต่ถ้าเกิดคำกริยาคำนั้น เป็นคำเสียงสั้นๆ เป็นคำเสียงสั้นๆ จะใส่ ing เลยเนี่ย มันทำให้การออกเสียงเนี่ย มันดูสั้นมากเกินไป เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่พยัญชนะเพิ่มไปอีกคำหนึ่ง หรือง่ายๆ คิดง่ายๆเลยคือเสียงสระเสียงไหนเสียงสั้น เวลาเติม ing ใส่เบิ้ลไปก่อนเลย อย่างเช่น run r u n run ก็ใส่ตัว n เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวก็กลายเป็น running running sit ที่แปลว่านั่ง ก็ใส่ตัว t เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็น sitting sitting swim swim เห็นไหมเสียงสั้น ก็ใส่ตัว m เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็น swimming swimming อ่ะ ต่อมามีอีกอันหนึ่งอีกกรณีหนึ่ง ในกรณีนี้ก็คือ ในกรณีที่คำกริยาคำนั้น ลงท้ายด้วย ie ลงท้ายด้วย ie จะต้องเปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing อย่างเช่นคำนี้คำว่า lie lie คำนี้มีสองความหมาย ความหมายแรกแปลว่าโกหก ความหมายที่สองแปลว่านอน แปลว่านอน เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าเขากำลังนอน เขากำลังนอนก็เป็นอะไร He is lying ใช่ป่ะ ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนอะไร เปลี่ยน ie จากกริยาช่องแรกที่เป็น lie เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing He is lying เขากำลังโกหก หรือเขากำลังนอนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นน่ะเขาทำอะไรอยู่นะ อ่ะ เราลองมาดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดหน้าที่ 17 หน้าที่ 17 เขาบอกว่าให้ดูภาพ อ่ะ ข้อที่ 3.1 เขาบอกว่าให้ดูภาพต่อไปนี้ว่าคนเหล่านี้ทำอะไรอยู่ แล้วใส่ประโยคให้สมบูรณ์ใช่ปะ อย่างเช่นข้อ 1 ข้อ 1 ผู้หญิงคนนี้ ข้อ 1 ผู้หญิงคนนี้กำลังกินแอปเปิลอยู่ เขาก็แต่งประโยคโดยใช้คำว่า eat ที่แปลว่ากินใช่ไหมก็เป็น She is eating an apple. She is eating an apple. หล่อนกำลังกินแอปเปิลอยู่ อ่ะ ข้อ 2 ผู้ชายคนนี้อยู่ที่ bus stop bus stop แปลว่าป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์ต่อไปคนเหล่านี้กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ ผู้ชายคนนี้นอนอยู่บนพื้น คนเหล่านี้กำลังกินอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ ผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะ เออ ก็ลองแต่งประโยคว่าสิ่งพวกนี้เขากำลังทำพวกนี้อยู่ โดยใช้คำศัพท์พวกนี้มาแต่งประโยคนะ อ่ะ ต่อไปข้อที่ 3.2 3.2 เขาบอกว่า Complete the sentences. Use this verb. แต่งประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้คำกริยาต่อไปนี้ ยกตัวอย่างเช่นข้อ 1 ข้อ 1 Please be quiet. I am working. Please be quiet. Quiet แปลว่าเงียบ กรุณาเงียบ ฉันกำลังทำงานอยู่ใช่ปะฉันกำลังทำงานอยู่ เออ ทีนี้เราก็ไปดูข้อที่ 2 3 4 5 6 7 8 ว่าจะใส่อะไรดี เช่นข้อ 2 เช่นคำศัพท์ใช่ไหมคำศัพท์ข้างบน build build แปลว่าสร้าง cook แปลว่าทำอาหาร go ไป have กิน stand ยืน stay พัก อาศัย swim ว่ายน้ำ ข้อ 2 ใช่ไหมพอมาดูที่โจทย์ Where is John? He is in the Kitchen kitchen He จุดจุดจอห์นอยู่ที่ไหนหรอ อ๋อ จอห์นอยู่ในจุดจอห์นอยู่ในครัว เขาจุดจุดเออ แล้วจะใส่อะไรดี อะไรที่เกี่ยวกับในครัวใช่ปะ Kitchen แปลว่าครัว คำไหนไม่รู้ให้เปิดใน Google ว่าคำคำนั้นแปลว่าอะไร อย่างเช่น ข้อ 5 คำว่า central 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 ไม่รู้เปิด Google เปิด Google ว่าคำว่า central แปลว่าอะไร ใน Google ก็จะบอกใช่ปะคำไหนไม่รู้แปลว่าเปิด Google At the moment คำนี้เป็นวลี วลีแปลว่าตอนนี้ แปลว่าตอนนี้ เออ แปลว่าตอนนี้ อ่ะ มาดูที่ข้อที่ 3.3 3.3 เขาบอกว่า Look the picture ดูที่ภาพ Write the sentence about Jane เขียนข้อความเกี่ยวกับเจน โดยใช้ she is จุดจุด ing and she is not จุดจุด ing อ่ะเช่นข้อ 1 have dinner have dinner แปลว่าอะไร แปลว่า have แปลว่า have dinner กิน ข้าวเย็น เขาก็ใช้ผู้หญิงคนนี้กำลังกินข้าวเย็นอยู่ไหมดูในรูป เขาไม่ได้กินข้าวเย็นอยู่ ก็เป็นอะไร Jane is not having dinner Jane is not having dinner เจนไม่ได้กำลังกินข้าวเย็นอยู่ พอมาที่ข้อ 2 watch TV ดูทีวี เราก็มาดูในภาพ เจนเนี่ยกำลังดูทีวีอยู่ไหมอ๋อใช่เขากำลังดูทีวีอยู่ เราก็แต่งประโยค She is watching TV. She is watching TV. หล่อนกำลังดูทีวีอยู่ ใช่ป่ะต่อไปก็ดูข้อที่ 3 4 5 6 7 8 อ่ะ 3 sit sit แปลว่านั่งใช่ไหม On the floor the floor แปลว่าพื้น โอเค อ่ะ hat อ่ะ hat hat แปลว่าหมวก หมวกหนึ่งใบ อ่ะลองเขียนให้ได้ถึงข้อ 8 อ่ะต่อไปข้อที่ 3.4 3.4 เขาบอกว่า What has happening now? Write true sentence เรื่องราวต่อไปนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น ขอให้เขียนประโยคที่ถูกต้องนะ ง่ายๆก็คือเขาให้คำศัพท์มา เขาให้คำศัพท์มาใช่ปะแล้วเราก็ต้องมาแต่งประโยคเอง ให้เป็นประโยคที่ถูกต้องและสมบูรณ์ เช่นข้อหนึ่งเขาให้คำว่า I ที่แปลว่าฉัน watch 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 คำนี้แปลว่า ล้างก็ได้ แปลว่าซักก็ได้ อย่างเช่นซักผ้า หรือแปลว่าสระผมก็ได้ เออ ทีนี้ I มี I ที่แปลว่าฉัน มี wash ที่แปลว่าล้าง ซัก สระผม แล้วก็มีคำว่า my hair my hair hair คำนี้แปลว่าผม แสดงว่าฉันต้องกำลังสระผมอยู่แน่เลย แล้วก็เขียน อ่ะ ฉันกำลังสระผมอยู่แน่เลยใช่ปะเออ หรืออาจจะเขียนว่าฉันไม่สระผมก็ได้เหมือนประโยค I am not washing my hair ตอนนี้ตอมทำอะไรอยู่ ถ้าตอมได้สระผมอยู่ไหม ถ้าตอมไม่ได้สระผมอยู่ ตอมก็เขียนว่า I am not washing my hair ฉันไม่ได้กำลังสระผมอยู่ใช่ปะตอนนี้นอกบ้านเป็นยังไงบ้าง It it มัน snow snow แปลว่า snow คำนี้แปลว่าหิมะ หิมะ หรือเป็นกริยาแปลว่าหิมะตกก็ได้ ข้างบ้านเป็นไงหิมะตกไหม ถ้าหิมะตกก็ it is snowing it is snowing แต่ถ้าเกิดหิมะไม่ตกก็ it is not snowing it is not snowing หิมะไม่ได้ตกนะ ข้อที่สาม I sit on the chair on the chair บนเก้าอี้ I eat ฉันกิน ข้อห้า It rain ฝนตกป่ะข้างนอก ข้อหก I learn English เรียนภาษาอังกฤษอยู่ไหมตอนนี้กำลังเรียนอยู่ไหม ข้อเจ็ด I listen to music to music แปลว่าเพลง listen to ฟังเพลง sun ท้องฟ้า ไอ้ไม่ใช่ท้องฟ้า พระอาทิตย์ sun แปลว่าพระอาทิตย์ shine แปลว่าส่องสว่าง เป็นไงพระอาทิตย์ส่องสว่างไหมฟ้าจ้าไหมI wear shoe shoe แปลว่ารองเท้า I read a newspaper a newspaper แปลว่าหนังสือ อ่ะ โอเค ทำให้เสร็จทั้งหน้า ทำเสร็จแล้ว แคปหน้าจอมาส่งงานด้วย โอเค